สวัสดีฮะทุกคน คลิปนี้ไม่ใช่เกม Roblox นะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่ผมเคยทำคลิปลงไปแล้วแหละ อ่ะ เห็นเรียงหน้ากระดานแบบนี้ ใช่ฮะ Sprunki แต่ไม่ใช่ Sprunki ธรรมดา ทุกคนลองดู background ครับ background นี้คุ้นๆกันบ้างหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันคุ้นก็ไม่แปลกครับ เพราะว่ามันเป็น background จาก Dandy World โอ้โห ถ้าเราดูพวกด้านล่างเนี่ย อันนี้ก็ให้เราเลือกมานะครับ แล้วก็ไปใส่ให้กับตัวละครที่อยู่ด้านหน้าเนาะ ซึ่งที่อยู่ตรงพวกนี้เนี่ย มันคือไอเทมของเราตัวละครใน Dandy World หมดเลย อย่างอันนี้ผมจำได้แม่นเลยของชิมโปรนะครับ ไอ้เจ้าก้อนอิฐเนี่ย สุดแสนจะไร้ประโยชน์ <laughs> ไม่มีประโยชน์เลย แต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมมาเจอไอ้เกมนี้โดยความบังเอิญนะครับ <laughs> บังเอิญจริงๆ ใครจะไปคิดล่ะ ว่ามันจะมีแบบฉบับ Dandy World คือผมกำลังหาเจ้าเกม Sprunki ที่เป็นแบบ original อะครับ ตัวต้นฉบับ ผมไปหาข้อมูลมาหาข้อมูลไป ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นมาอย่างไงเนาะ แต่จากที่ผมรวบรวมมาได้คร่าวๆเนี่ย คือเจ้าตัวเกม Sprunki เนี่ยเป็น mod นะครับ อ่า เป็น mod แล้วก็หาข้อมูลไปหาข้อมูลมาเนี่ย เหมือนจะไม่มี mod ตัวนี้แล้วนะ แต่ที่เห็นเล่นๆกันอยู่เนี่ย ก็จะเป็นคนอื่นที่มาทำต่อๆ เข้าใจไหมโดยต้นฉบับเนี่ยเหมือนจะไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ ผมก็ไปอ่านมาเยอะมาก ผมยังหาแบบตัวปกติยังไม่เจอเลย เออ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะหาต่อไปแล้วกัน ถ้าหาเจอก็ค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวมาดูในฉบับ Dandy World กันดีกว่านะครับว่ามันจะแตกต่างอะไรกันหรือเปล่า ก็บอกตรงนี้เลยแล้วกันว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างหรอก คล้ายๆกันนั่นแหละครับ คือเราเอาอย่างเช่นเอาอันนี้ใส่เข้าไปที่ตัวละครนี้นะครับ นี่ มันก็จะส่งเสียงออกมาแบบที่เห็นฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครผีเสื้อนะครับ เออเดี๋ยวนะ ตัวละครมันชื่อว่าอะไรนะ เป็นตัวเดียวเลยมั้งเนี่ยที่ผมจำชื่อ ไม่สิ ไม่เคยจำชื่อเลย เออ มัน มัน มันชื่ออะไรนะ <laughs> ช่างมัน ช่างมัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูที่อันนี้น่าจะเป็นบล็อกเทนจืบจริงด้วย บล็อกเทนเป็นเสียง โอเค อันนี้ อ่า ชื่ออะไรนะ ฟิน ฟิน เออ แหม ช่วงนี้ก็กำลังพักจากการทำคลิป Dandy World อยู่นะครับ ส่วนลองตัวนี้บ้างสิ ตัวนี้ให้ผมเดาน่าจะเป็น Razzle and Dazzle นะครับ ใส่ปุ๊บ อ่าจริงด้วย เป็นเสียงอะไรเอ่ย อื้อหือ เสียงฉาบนะครับ ชิงฉาบอะไรก็ว่ากันไป ยังไม่มีพวกท่อนร้องเลยเนาะ อ่า ตัวไหนเนี่ย ผมก็ไม่เคยเข้ามาเล่น ลองดูตัวนี้ซิ อันนี้น่าจะเป็น V นั่นไง อ่า นี่ไงท่อนร้องนะครับ ก็คล้ายๆกับ ตัว Sprunki ปกตินะ มันจะมีเจ้าตัวทีวีด้วยเนาะ ถ้าใครจำกันได้ ผมอาจจะไม่ได้เล่นทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วมันเป็นการ mix เพลงครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันสามารถเอามาผสมนู่นเล่นนี่ได้ค่อนข้างเยอะมากๆครับ ยังไงก็ลองไปเล่นกันเนาะ ไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็ตามนะ ลองไปเล่นกันดู อันนี้น่าจะเป็นสุนัขของแดนดี้นะ จึ๊บ อ่า เดี๋ยว <laughs> อ่าทูเดิลใช่ไหมทูเดิลแล้วก็มีสุนัขด้วยรวมกันเหรอโอเค ลองตัวนี้สิจึ๊บ อันนี้เป็นตัวอะไรบ้างเนี่ย มีคอสโมแล้วก็ชื่อที่อ่านยากๆนะครับ <laughs> สะสะอะไรสักอย่างตัวนี้นั่นเองพอใส่เต็มแล้วก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ครับก็โอเคนะโอเคอยู่เฮ้ยฟังฟังไปฟังฟังมามันก็เออดีอยู่นะดีอยู่นะอ่าเดี๋ยวเอาออกก่อนเอาออกก่อน โอเค ว่าแต่ตัวนี้คืออันนี้อ๋อไอ้เจ้าตัวให้แสงสว่างนะครับนั่นไงเป็นเสียงยังไงเอ่ยอืม เสียงแบบนี้ก็ดีนะครับผมอยากหาท่อนร้องอีกตัวอื่นนะมีไหมตัวนี้ตัวนี้อ่ะใส่เข้าไปดูก่อนเผื่อจะมีท่อนร้องบ้างเดี๋ยวแดนดี้เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนตัวสำคัญเลยกระจกล่ะเอาใส่เข้าไป มีใครเป็นท่อนร้องบ้างเนี่ย ไม่มีเลยครับหรือว่ามีแค่ V ตัวเดียวที่ร้องได้ไม่จริงนะอ่ะ จากที่ลองมาทั้งหมดนะครับก็มีแค่ V นะครับที่เป็นท่อนร้องแต่ตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะเพราะว่าผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า Sprunki ปกติกับ Dandy เนี่ยเขาได้มีการ mix เพลงเปลี่ยนเพลงแบบใหม่หรือเปล่าหรือว่าแค่เปลี่ยน skin เฉยๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่จากที่ลองลองฟังมาเนี่ยก็เหมือนจะเปลี่ยนแค่ skin นะครับนะโดยความรู้สึกเนาะ โอเคโอเคเอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อนถ้าใครจำกันได้เนี่ย Sprunki ปกติจะมีอยู่โหมดโหมดหนึ่งครับมันก็จะเข้าสู่โหมดความหลอนนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยมันจะอยู่ตรงด้านล่างขวาสุดเลยมันจะเป็นตัวสีดำเนาะแต่ว่าในรอบนี้เปลี่ยนมาเป็น Dandy ครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าถ้าใส่ไปเนี่ยตัวเกมจะเข้าสู่โหมดความหลอนหรือเปล่าไม่สิในเวอร์ชันนี้ต้องบอกว่ามันจะเข้าสู่โหมด Twisted หรือเปล่าอ่าอ่ะลองดูนะครับปึ๊บเอ้ย โอ้โห นั่นแหละฮะ มันมีเหมือนกันครับ และนี่คือเสียงของ Twisted Dandy นะ ก็เป็นเสียงเปียโนเบาๆ เป็นเสียง background เลยครับ ขอดู V หน่อยสิ V เป็น โอ้โห อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอให้ V ร้องก่อน อืม โอ้โห บรรยากาศเปลี่ยนไปเลย อ่ะ เดี๋ยวลองใส่แบบให้เต็มกระบวนความก่อนนะครับ ก็จะใส่มั่วๆนั่นแหละ บล็อกเทน อือหือ ไอ้นี่ตัวนี้ ตัวนู้น โอ้โห ดูครับทุกๆคน ฉบับ Twisted มากันหมด แต่พอเล่นดนตรีเนี่ย เฮ้ย เข้าอยู่นะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวอื่นบ้าง เก็บ Dandy แล้วก็ V ไว้ ลองใส่ตัวนี้เข้าไปสิ อ่ะ รอนะครับ ใกล้วนรอบแล้ว จึ๊บ มา อือหือ อีกบรรยากาศครับ อีกบรรยากาศอันนี้ก็จะเป็นจังหวะแบบทำให้กดดันกดดันขึ้นโอ้แต่ว่าแซลลี่โอ้แซลลี่โคตรน่ากลัวฮะเออใช้ได้เลยใช้ได้เลยออกแบบมาดีอยู่นะครับโอเคก็น่าจะกลับไปที่โหมดปกติไม่ได้เหมือนกันนะไม่ได้ครับกลับ กลับไม่ได้ต้องออกจากเกมแล้วก็เข้าใหม่โอเคฮะทุกๆคนก็กลับมาที่ปกตินะไหนๆก็มาเล่นแล้วเนาะเดี๋ยวมามิกเพลงกันดีกว่าก็จะใส่แบบจริงจังเลยนะครับจริงๆแล้วก็มั่วนั่นแหละ <laughs> ผมยังจำไม่ได้เลยว่าแต่ละอันมันคืออะไรบ้างเนี่ยก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาใส่ที่ตัวละครนี้ก่อนดีกว่านะครับก็คือเจ้าวีเนาะเป็นตัวร้องนั่นเองแล้วก็ลองใส่ตัวที่ผมยังไม่เคยจะลองเอานี้มาบ้างนะครับแล้วก็นี่แล้วก็นี่ดูหน่อยซิจะเป็นยังไงเอ่ยเอ้ย จังหวะดูสนุกสนานขึ้นเลยนะครับโดยเฉพาะไบรท์นีเนาะแล้วก็ลองใส่ ตัวอะไรมันทำเสียงอะไรบ้างนะอ่าใส่ตัวนี้เข้าไปตัวนี้เข้าไปดูสิอืมมาแล้วมาแล้วชามาแล้ว ทิชามาทิชามานั่นแหละโอ้ยจังหวะนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันดูเร็วเกินไปนะครับเอ่อบล็อกเทนนี่เสียงไงเอ่ยนะลองใส่ไปสิอ๋อแล้วก็ก็เอ่อนี่สิ ดูซิว่าจะเสียงจะเป็นยังไงเอ่ย นั่นแหละอ่ะปล่อยให้เล่นอย่างนี้ไปนะครับแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนทีละตัวไปฮะเอาลักร้องออกใส่นี่เข้าไปแทนนั่นแหละบิวก่อนครับบิวก่อนเดี๋ยวเสียงเพลงค่อยมาที่หลังแล้วกันจังหวะกำลังดีนะครับอืมเอานี้ออกอันนี้ออกเบสออกลองนี่บ้างนะครับดูดิ เออกองมาแล้วกองมาแล้ว ตึบตึบ ตึบ ตึบ แล้วก็แล้วก็ ถ้าผมใส่แทรกไปได้เลยได้ปะไม่ได้ต้องเอาออกก่อน อืม อ่า ตัวไหนออกดีเนี่ยออกไปแล้วก็ V เข้ามาแทนจึ๊บ รอรอ อืม เดี๋ยวเราเอาจังหวะอื่นมาบ้างนะครับเอา นี่ออกนะครับฟินออกแล้วก็ใส่พวกนี้เข้าไป อืมเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มาแล้วใช่ไหม ถ้าอันนี้มาก็เอาอันนี้ออกไป อันนี้ออกเอา มันน่าจะมีร้องสองตัวเนาะจะได้เลือกเล่นได้นะลองใส่ตัวนี้เข้าไปสิ อืม ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่โอเคครับทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะกับบทเพลงนี้ที่ผมทำการมิกขึ้นมายังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อาจจะชอบคลิปที่ผมแนะนำก็ได้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันแต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม